สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิกพาทุกคนออกมาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ แล้วก็พาทุกคนมาดูลูกสาวของนิกกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ที่หน้ารถนิกก็จะมีแมวกวักนะทุกคน มีทั้งแมวกวักแล้วก็มีทั้งองค์พระด้วยนะคะ ก็คือความเชื่อแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลของนิกนั่นเองนะ ตอนนี้ก็คือให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนิกจะไปซื้อของในเมืองแล้วนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันค่ะตอนนี้นี่ก็คืออยู่ในเมืองแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะทุกคน คนก็จะเยอะๆหน่อยนะตอนนี้ก็คือหิวข้าวนะทุกคน เดี๋ยวไปร้านอาหารกันค่ะ
ตาดา สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะ ทุกคนก็คือร้อนมากๆ ร้อนเหมือนตอนอยู่ที่ประเทศไทยเลยนะ จริงๆ ร้อนแบบร้อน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  <laughs> ทุกคนเรานั่งอยู่ด้านนอกนะคะ ก็คือข้างในมันร้อนมากเลยก็เลยออกมานั่งอยู่ข้างนอกนะ มีลมบ้างทุกคนตอนนี้นิกรอ รออาหารอยู่นะคะทุกคน <laughs> เราแวะมาที่ร้านขายเอ่มอาหารเกาหลีนะทุกคน อันนี้มันคือซุปของเรา อ๋อว่าม
ตอนนี้รออาหารอยู่นะคะทุกคน ก็คือถ้าได้อาหารเราก็จะกลับแล้วค่ะ ก็คือถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะว่าเขาตกแต่งร้านน่ารักนะ
มันดูนะทุกคนซาลาเปาซาลาเปานะ
ทุกคนนิกมาแวะสตาร์บัคนะคะ คนก็คือไม่เยอะเลย
ฮัลโหลทุกคน <laughs> นี่ได้สตาร์บัคมาเด้อทุกคน ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทมั้ง นี่ก็อยากกินนะ อืม
ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะกินปิ้งย่างกันนะคะทุกคน นี่ก็คือไก่นะคะทุกคน ไก่ที่เขาหมักไว้แล้ว แล้วก็จะมีไส้กรอกด้วย แล้วนี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีรสชาติยังไงนะคะทุกคน เราต้องชิมดูก่อน ไส้กรอกก็ไส้กรอกสำหรับปิ้งนะคะทุกคน นี่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ นี่ก็ชูชีแล้วก็ซาลาเปานะทุกคน ก็คือยังกินไม่หมดจากเมื่อกี้นะ
ทุกคนนี่มีปลาด้วยนะ ปลาแซลมอนนะคะ น่ากินมาก ก็ได้มาซื้อได้นะ โอ้ Oh, this so good. ทุกคนคะ นี่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน แล้วนิกจะมารีวิวของที่นิกไปซื้อมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน